โตนะครับและท่านสุดท้ายครับพันเอกสราวุธปาลิวณิชครับ ครับณโอกาสนี้ทางห้องหนึ่งก็มีของชำร่วยที่จะมอบให้กับอดีตประธานของเรานะครับ ไม่ติดสินบนครับ ขอเรียนเชิญท่านพันเอกนายแพทย์เลือกด่านสว่างครับมอบของที่ระลึกให้กับ ท่านสุนทรครับสุนทร เรามี โชว์ให้เขาดูหน่อยก็ได้ครับมันมีบัตรประจำตัวประธานชมรมนะครับท่านครับ เป็นบัตรประจำตัวประธานชมรมครับครับขอบคุณนายแพทย์ครับท่านขอบคุณนะ ท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญคุณวรงค์วงศ์วรกุลครับพ่อเลี้ยงเมืองแพร่ครับนานๆมาทีครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักท่าน คุณวรงค์วงศ์วรกุลนะครับมอบให้กับคุณก้องเกียรติชมบริสุทธิ์ครับ โอ้เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ต้องยกมือไหว้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้มาแนะนำตัวเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวคุณวรงค์นี่เขาอย่างที่ว่า ท่านที่สี่ครับขอเรียนเชิญคุณสุริยะวิริยะประสิทธิ์นะครับ เภสัชกร เภสัชหัวหน้ากลุ่มนะฮะนี้อย.ครับ ท่านอย.ใหญ่ครับมอบให้กับคุณสมบูรณ์อินทรประสิทธิ์ครับเสียติ่งฮอลแลนด์ครับบัตรประธานชมรมครับ ท่านที่ห้าครับขอเรียนเชิญคุณสุเทพพิทักษ์สุธีพงศ์ครับ เสียเก๋าแห่งซิตี้แบงก์ตอนนี้ลาออกแล้วครับ เพราะว่าเงินเดือนสูงเกินเขาบีบให้ออกครับ มอบให้กับคุณประวัติธนูพันชัย คุณแก่นวันทองครับนี่ ซิตี้แบงค์ครับมอบบัตรประธานชมรมนะครับบัตรประจำตัวประธานชมรมครับปี 49 นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญคุณธีรพงษ์บุรีรักษ์นะครับ รองผอ.การไฟฟ้านะครับเขต 2ครับมอบให้กับพันเอกสรายุทธปาลิวณิชครับประธานชมรมปี 52 ถึง 53 ครับ ขอบคุณมากครับก็ในช่วงนี้ก็ ไหนๆก็ขึ้นมาผมให้มาก็คือว่าจะได้แรกสุดประธานคนแรกสุด
ครับผมก็จะขอเป็นตัวแทนประธานทุกคนนะครับคือแบบว่าวันนี้ก็ดีใจมากนะครับว่าเพื่อนๆได้เจอทุกเดือนนะฮะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยสติกเกอร์1719นะครับ ของผมนะที่ปีนังเนี่ยติดทุกคันเลยนะครับไปไหนใครก็รู้จัก1719วันนี้ถือว่าพวกเราประสบความสำเร็จในด้านที่แบบว่า ในด้านของสังคมแล้วก็ในด้านของแบบ โลกวิทยาคมเราเนาะศิษย์เก่าอะทำให้รุ่นน้องเนี่ย บอก1719รุ่นหลานรุ่นหลานยังรู้จักเลย ว่า1719ดังมากเลยนะครับรุ่นนี้ครับอะไรเงี้ยนะครับก็ขอให้ทุกคนแสดงความดีใจกับตัวเองด้วยนะครับว่า1719ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาครับขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยเอาซะหน่อยดิเสียปุ้ยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย
ต้องถ้าเอาทุกคนก็ไม่เดี๋ยวไม่ได้ร้องคาราโอเกะสิ อันนี้จริงโอ้โห ผมชื่นใจนะผมชื่นใจผมดูแล้วผมก็ชื่นใจ อันที่จริงน้อยหน้าต่างใครมีสุภาพสตรีมา 3-4 คนก็ถือว่ายังใช้ได้ แต่อย่างที่หลุนพูดไปแล้วนะครับว่าพอเรา1719เนี่ยสติ๊กเกอร์ที่ติดรถติดลาเนี่ยมันใช้งานได้ผลประโยชน์นะคือไปที่ไหนเนี่ยเขาเห็นเขาทักเขาทายเราตลอดนะแม้ว่าตำรวจเนี่ยตำรวจอธิบายเลยตำรวจง่ายเขาเห็นว่าโอ้ อ๋อพี่ปุ้ย1719เหรอครับ ผมเพิ่งปล่อยเสียติ่งไปเมา นี่เรื่องจริงครับวันนั้นเสียติ่งกินเหล้าผมเนี่ยผมกลับก่อนเสียติ่งนั่ง คารถ BM ค้างอยู่ ตื่นขึ้นมาขับไม่ได้โทรหาตำรวจเรียกตำรวจตำรวจมาถึงเอ้าพี่เพื่อนพี่ปุ้ยเหรอครับอ๋อ1719ผมยินดีครับขับรถไปส่งถึงฮอลแลนด์แมนชั่นเลย นี่เรื่องจริงนะครับนี่ครับครับขอบคุณครับ
ขอแก้ข่าวหน่อยครับแก้ข่าวหน่อยคืออย่างนี้ฮะคือเผอิญตำรวจเขารู้จักผมครับก็เลยโทรหา ตำรวจเป็นผู้รับใช้ประชาชนนะฮะก็เลยต้องให้เขาต้องใช้เขาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว เขาไม่มีงานทำนะฮะ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว แก้ข่าว
นะครับ ผมก็ไม่มานะครับ แต่ที่จริงด้วยสปิริตผมมา แต่ผมมาช้า เขาก็เลยเอาสุรเดชเตียวตระกูลผอ.พัฒนาที่ดิน เขตนะครับคุมเขตจังหวัดภาคอีสานวันนี้ ท่านผอ.สุรเดชไม่มา พอผมเดินเข้างาน มาชี้หน้าผมด่าเลยด่าผมเลย ต้อง คือเขาก็เป็นประธานแล้วแต่ผมมาวันนั้นนะแต่ผมมาช้าเพราะว่าคือจริงๆก็เพื่อนก็อยากจะให้เราเป็นนะครับ ครับทีนี้พอปีที่สองผมก็ด้วยสปิริตผม
มา เหมือนเดิมทุกเดือนนะ ก็ขออีกอย่างคือขอขอบคุณที่เพื่อนๆส่งกำลังใจไปงานแม่ผมที่วังทองนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นสิ่งตอบแทนผมก็ขอเป็นเจ้าภาพเดือนหน้าเลี้ยงเพื่อนตอบแทนกันนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านพันเอกสราวุธท่านให้โอวาทเราตั้งแต่แรกแล้วเอาสักหน่อยไหมครับ อ๋อมีถามมีสงสัยใช่ไหมผมตั้งปรัชนีไปแล้วเดี๋ยวต้องมีคนถามมึงให้อะไรกูวะเนี่ย อ๋อให้หนึ่งไปพอดีผมได้ห้องหนึ่งก็ร่วมใจกันทำบัตรอันนี้นะครับเป็นบัตรประจำตัวพพ1719นะครับชื่อพันเอกสรายุทธปาริวณิชประธานชมรมปี 2552 ถึง 53 ครับสามารถไปรูดที่บิ๊กซีแมคโครโลตัสได้หมดเลยครับท่านไปรูดได้ครับแล้วเขาจะส่งตำรวจตามล่าครับอันนี้นะไปได้ เพื่อนเราจะได้ไหมอันนี้บังเอิญว่าผมทำแค่มาเรียกความรู้สึกว่า10ใบเท่านั้นครับและให้ท่านอยากได้ฮะให้เฉพาะประธานคนอื่นไม่มีสิทธิ์ได้เลยครับเป็นเกียรติ10ท่านเท่านั้นที่ได้ครับ10ประธานครับส่วนที่จะให้อีกท่านหนึ่งก็คือเลขาครับท่านผอ.วันชัยเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญขึ้นมากับคุณแจ็คสุนแบร์ครับที่จะเรียนเชิญนะฮะขอเสียงปรบมือนะครับคุณอดิศรอยู่ไหมครับคุณอดิศรประภัยศรีครับ คุณอดิศรประภัยศรีเชิญหน่อยครับแหม มอบของที่ระลึกให้กับ นายทะเบียนผมหน่อยครับ เนี่ยผู้ช่วยผู้จัดการธกสนะครับสาขาบางระยำนะ บางระกำครับ มอบของที่ระลึก บังเอิญว่าไม่ได้ส่งรูปให้ผมเลยไม่ได้ทำบัตรให้อันนี้เป็นธรรมเนียบรุ่นท่านหนึ่งให้สำหรับท่านไว้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ในช่วงนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกับเราก็คือชส1719นะครับ คุณพันนีศรีวานิชพุทธนะครับประธานชส1719ฝ่ายกทมครับได้มากล่าวอะไรสักเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ธีรพรได้มอบของที่ระลึก ให้กับ ครับ ครับและขอเรียนเชิญกล่าวแสดงความรู้สึกในฐานะที่ครั้งแรกครับที่ได้มาร่วมงานกับพวกเรานะครับการเลี้ยงประจำเดือน
ค่ะสวัสดีค่ะก็มีความยินดีมากนะคะที่ว่าเห็นเพื่อนๆในร่วมรุ่นนะคะที่เป็นทั้งพพและชสนะคะซึ่งจริงๆแล้วประธานของทางชสเนี่ยก็ติดงานเดี๋ยวคุณต้อยอาจจะตามมาทีหลังนะคะซึ่งวันนี้ก็มีเกียรติและมีความยินดีนะคะที่มาแล้วก็ทางของทางฝ่ายกรุงเทพก็นำโดยท่านประกรณ์นะคะที่จะนำทีมมาทีนี้มาเนี่ยก็บังเอิญว่าได้แจ้งว่าพอดีมีกิจที่จะต้องมาพิษณุโลกก็เลยได้มีโอกาสมาในงานนี้แล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆนะคะที่นอกจากจะพอแล้วยังเจอ จากนักร้องอะค่ะจ รอค่ะรุ่น 7/1 ของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็ยังไม่ค่อยเพื่อนๆบางคนก็ยังจำไม่ค่อยได้ค่ะนะคะก็มีโอกาสยินดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสต่อไปก็จะมาเพราะว่าก็มีความยินดีว่าเห็นเพื่อนๆอ่ะมีความร่วม ความสามัคคีกันอย่างพร้อมเพรียงอะค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ ได้การต้อนรับจากเพื่อนๆพอค่ะแต่ที่นี้มาเมื่อกี้เห็นบอกมีสติกเกอร์เลยนะคะพ1719ติดรถถังอะค่ะอยากจะขอไปติดไว้ที่รถมั่งอะค่ะเผื่อไปวิ่งในกรุงเทพ เพราะว่ารู้แล้วว่ามีเพื่อนๆที่มีบารมีหรืออะไรมากค่ะปกตินี่พอมาเจอตำรวจนี่ก็จะใช้บัตรศาลยื่นนะคะอ๋อพอดีติด ไปขึ้นบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยฝ่าไฟแดงสักเล็กน้อยทีนี้มาอยากจะมีสติ๊กเกอร์ของทางพพติดด้วยนะคะซึ่งต่อไปเดี๋ยวจะอาจจะมีของทางท่านประธานของชสตัวจริงเลยนะคะในของพิษณุโลกแวะเข้ามาอีกทีนึงค่ะขอบคุณมากค่ะ